ความรักบริสุทธิ์สำหรับจิตเดิมแท้ธาตุรู้ เพราะมันยังเป็นความบริสุทธิ์อยู่ มันไม่มีอัตตาตัวตนอยู่แล้ว เวลาเป็นความรักอันบริสุทธิ์นั่นหมายความว่าเวลามันมองออกไปข้างนอกอะ มองผ่านจิตแท้ จิตเดิมแท้ออกไปข้างนอก มันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไร มันก็ไม่ไปตีค่าตีความหมาย เพราะมันเป็นธาตุรู้ คลื่นพลังงาน คลื่นความถี่นะคะ คลื่นความถี่คืออะไร แรงสั่นสะเทือน และพลังงานก็คืออะไร พลังงานในแง่ของควอนตัมฟิสิกส์ค่ะ พลังงานในแง่ของควอนตัมฟิสิกส์นะคะ กับธาตุรู้ค่ะ นี่คืออาการนะคะของมันค่ะ คือสภาพของธาตุค่ะ สภาพของธาตุมีแค่สามอย่างคือนะคะ เป็นธาตุรู้ สอง คลื่นความถี่ แรงสั่นสะเทือนค่ะ และทั้งสามอย่างเนี้ยนะคะ ไม่มีนะคะ ไม่มีอัตตาตัวตน ไม่มีนะความคิดปรุงแต่งอยู่นะ เขาเรียกว่าไร้ ไร้อัตตาตัวตน ไร้การยึดมั่นถือมั่น ไร้นะคะ ความคิดปรุงแต่งอยู่เหนือนั่นเอง เพราะมันไม่เกี่ยวกับขันธ์ห้าค่ะ เมื่อมันไม่เกี่ยวกับขันธ์ห้าค่ะ มันก็ย่อมบริสุทธิ์ในตัวของมันเอง เวลามันเห็นคน มันเห็นผู้คนทะเลาะกัน เห็นคนตีกัน เห็นสิ่งใดมันก็แค่ดู ดูด้วยความรักความเมตตา นี่ยกตัวอย่างจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านบรรลุธรรมขั้นระดับสูง ความเมตตาสังเกตหลวงตามหาบัวนะคะ ถ้าเราไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ช่วงที่มีข่าวดราม่านะคะ ประท้วงท่านพูดด้วยความเมตตา มีคนประท้วงท่าน มีคนเข้ามาหาท่านเยอะๆนะคะ ซึ่งนะคะ เอะอะโวยวาย แต่ท่านพูดด้วยความเมตตา ไม่มีภาษาเสียงอะไรที่นะใช้คำหยาบเลย แต่มีภาษาพูดดุดันไหม มี แต่ก็ยังมีความรักความเมตตาอยู่ค่ะนะคะ อาจารย์ไปฟังนะคะ เพราะอาจารย์นะคะ ไปค้นคลิปของท่านมา ไปดูคลิปช่วงที่เกิดดราม่าสมัยก่อน โอ้โห ยังเห็นนะ บางทีเราร้องไห้เลย ความรักความเมตตาท่าน ข้างในท่านสุดๆค่ะ นะคะ ช่วงหนึ่งมีพลุเหมือน เหมือนมีระเบิดอะไรบางอย่าง ระเบิดท่านก็ยังไม่ตกตะลึงค่ะ มีแต่ลูกศิษย์ตกตะลึงค่ะ ความรักความเมตตาเนี่ย เราดูผ่านนะคะ ครูบาอาจารย์ค่ะ ความนะคะ ความ อ่า บริสุทธิ์ค่ะนะคะ เราจะเห็นนะคะ อ่า นี่แหละคือลักษณะของจิตที่นะคะ เป็นจิตแท้ๆที่เกิดปัญญาบวกกับจิตแท้ๆที่สลัดอัตตาตัวตนค่ะ สลัดอัตตาตัวตนไปแล้วนั่นเองนะคะ เป็นการยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ ใครอยากดูคลิปเก่าๆหลวงตามหาบัวไปค้นดูนะคะ สมัยก่อนเยอะเลยนะคะ อ่ะ พอเห็นถึงความรักความเมตตาท่านพูดบางทีดูงูดูเหมือนดุดันแต่ข้างในเย็นฉ่ำค่ะ ข้างในมีความเมตตานะคะ หลวงพ่อเยื้อนนะยังมีชีวิตอยู่ค่ะไปเสพดูได้นะคะอันนี้อาจารย์สัมผัสได้ด้วยตัวเองว่านี่คือพระอรหันต์สำหรับอาจารย์ค่ะนะคะพระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่ความรักความเมตตาดูได้ค่ะนะไปสังเกตดูพลังงานเย็นค่ะเราฟังเราก็เย็นเราก็อิ่มเราก็เอิบค่ะอ่านะคะท่านอื่นๆอาจารย์ไม่ค่อยได้เสพค่ะนะเสพเฉพาะสิ่งที่ใจมันดึงดูดเข้าหาเท่านั้นค่ะนะคะส่วนใหญ่ก็มรณะไปนะคะส่วนใหญ่มรณะไปแล้วนะคะถ้าเท่าที่มีชีวิตอยู่ฟังบ่อยๆหลวงพ่อเยื้อนนะคะมาต่อค่ะนะคะพลังงานของท่านนะเราฟังทีไรเรามีความสุขค่ะมันอิ่มเอิบมันได้พลังงานกันนี่แหละพลังจักรวาลเวลาคุณไปเจอรักอันบริสุทธิ์ค่ะทำให้คุณมีพลังงานในการฝึกจิตวิญญาณพัฒนาจิตวิญญาณค่ะอาจารย์ฟังหลวงพ่อเยื้อนทีไรทำให้อาจารย์มีพลังงานการเดินจิต พัฒนาจิตตัวเองค่ะนะคะ สองสาม ปีเนี่ยนะคะฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ส่วนหนึ่งตายไปแล้วกับที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ฟังประจำเลยคือหลวงพ่อเยื้อนที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะมันทำให้เรามีพลังงานในการที่พลังงานท่านบางอย่างอ่ะมันมันส่งมาหาเราส่งมาให้เรานะคะมีเขาเรียกว่าอะไรแรงศรัทธาฮึแรงพลังงานที่จะฝึกฝึกธาตุรู้ฝึกจิตวิญญาณฝึกให้เกิดปัญญาฝึกให้จิตตั้งมั่นอ่ะนี่แหละพลังงานมันส่งต่อได้ค่ะนี่รับมาจากตัวเป็นการแชร์นะคะในช่วงที่อยู่ในอเมริกาอยู่ค่ะนะคะ สองสาม ปีเนี่ยนะคะก็ฝึกนะคะได้รับพลังงานนะคะจากพระอรหันต์นะที่เราศรัทธานะคะเป็นพระอรหันต์สำหรับอาจารย์นะคะอ่ะมาต่อค่ะนะคะฉะนั้นค่ะความรักความเมตตาที่เราได้จากความบริสุทธิ์มันเสริมสมดุลให้กับตัวเราในแง่ของควอนตัมฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ค่ะเขาถึงสอนเขาถึงบอกให้ไปอยู่ไปคลุกอยู่กับค่าเฉลี่ยพลังงานดีๆนะคะเราก็จะจูนเราก็จะพัฒนาจิตวิญญาณถ้าเราอยากบรรลุธรรมเราก็เข้าหาพระอาจารย์ที่บรรลุสมัยโบราณทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์เก่าๆต้องวิ่งหาอาจารย์ที่นะคะนะคะสายป่าที่บรรลุจริงๆนะสายป่าบรรลุจริงๆอ่ะนะคะซึ่งท่านจะคือท่านน่ะจะรู้ด้วยตัวท่านเองว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะนะเพราะท่านต้องปฏิบัติแล้วค่ะท่านถึงรู้ค่ะถึงต้องไปค่ะยกยกตัวอย่างหลวงอ่าหลวงตามหาบัวเป็นพระมหาปรริญญาอยู่ในกรุงเทพก็ได้ข่าวนะคะอ่าหลวงปู่นะคะหลวงหลวงปู่มั่นค่ะก็มุ่งไปเรียนกับท่านไปหาท่านในป่าเลยนะคะนี่ยกตัวอย่างนะ อ่าและมีใครอีกนะคะ ยกตัวอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำน่ะ ท่านฝึกกับหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อเนียนถ้าจำไม่ผิดเนาะนะคะ อาจารย์ก็อาจจะลืมๆเนาะฟังคลิปท่านเยอะเนาะ นะคะอ่ะท่านก็ไปเรียนกับพระอรหันต์ตั้งแปดองค์เนี่ยพระอรหันต์แปดองค์อ่ะท่านนะคะก็ยังขนาดมีครูบาอาจารย์อยู่แล้วค่ะ ท่านก็ยังออกไปเรียนกับพระป่า พระอรหันต์อื่นๆเลยค่ะไปล่ะเพราะครูบาอาจารย์ท่านสอนได้แค่นี้นะคะหลวงจำไม่ผิดนะหลวงหลวงปู่เนียนหรือหลวงปู่อะไรเนี่ยอาจารย์จำชื่อผิดขออภัยนะคะ ก็สอนบอกให้ท่านนะคะ บอกให้หลวงอ่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะออกออกเดินทางไปหานะคะ ไปเรียนรู้วิชาอื่นๆนั่นเองนะคะ ในคลิปของหลวงอ่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้เล่าไว้ว่าท่านน่ะนะคะ เข้าป่าไปเจอครูบาอาจารย์ ไปเจอพระอรหันต์ประมาณแปดองค์นะคะแปดองค์สอนท่านนะคะ ท่านก็มานะคะทำเป็นคลิปแต่ไม่บอกว่าคือใครนะคะแต่บอกว่าเป็นพระอรหันต์แปดองค์นะคะอ่าและก็นะคะสอนวิธีการฝึกจิตนะคะ วิธีการฝึกนะคะ เมื่อก่อนหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องอานาปานุสติ มุ่งเน้นเรื่องกสิณ ท่านนะคะอ่าท่านก็มีคลิปอยู่ประมาณ สองสาม ตอนนะคะ ได้มาจากครูบาอาจารย์ให้ฝึก อานาปานุสติ ฉะนั้นช่วงท้ายๆนะคะ ก็เริ่มมีคลิปนะคะ ช่วงนั้นนะคะ อาจารย์คิดว่านะคะ น่าจะเป็นช่วงที่ท่านมีนะคะ มีวัดแล้วนะคะ หรือเป็นเจ้าอาวาสแล้วนะคะ น่าจะเริ่มเผยแผ่นะคะ และก็เริ่มสอนเรื่องอานาปานุสติมากขึ้นนั่นเองนะคะ ไม่ได้นะคะตะเวนเดินหรือธุดงค์มากแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือมุมมองนะคะ มุมมองส่วนตัวอาจารย์เท่านั้นนะคะ เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวเนาะ เรื่องจริงเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องไปฟังเอานะคะ ค่ะนี่คือแชร์จากการฟังคลิปพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดที่อยู่ในอเมริกา สี่ ปีนะคะ สี่ ปีเนาะนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจริงๆฟังมาก่อนนะคะ ที่จะมาอเมริกานะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำทำให้อาจารย์ค่ะ ตอนนั้นทำฌานที่สี่ได้นะคะ ก่อนมา ปะ อเมริกา และช่วงที่อยู่ในอเมริกาก็ฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำอีกก็นะคะ ทำให้จิตรวม นะคะ รวมเข้าสู่ฌาน แล้วเกิดปัญญารู้ชนิดหนึ่งเห็นจิตตัวเองคือความว่าง นะคะ แล้วก็เริ่มฟังหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อพุทธานิโยฟังสองท่านนี่แหละ ก็เลยเติมปัญญาฝึกต่อ นะคะ ฝึกต่อจิตมันเริ่มเห็นความว่างครั้งแรกในชีวิตตอนอยู่อเมริกานะคะ อ่า และนะคะ หลังจากนั้นค่ะ โห มันมีเรื่องมหัศจรรย์นะที่เกิดขึ้นกับตัวเองเยอะเลยนะคะ กลายเป็นว่ามาทำคอนเทนต์อยู่ใน YouTube ค่ะนะคะ อ่ะ นี่คือแชร์ประสบการณ์นะคะ อ่ะเราจะปิดท้ายเนาะวันนี้เราพูดถึงเรื่องจิตเดิมแท้ก็เลยยกตัวอย่างตัวเองนะที่เห็นจิตตัวเองครั้งแรกในชีวิตค่ะ นะคะจิต นะคะเป็นการแชร์ประสบการณ์นะคะเป็นการแชร์เดี๋ยวจะพูดนิดนึงนะคะวิธีการฝึก เพื่อเข้าถึงรักอันไร้เงื่อนไข ฝึกการเปิดหัวใจตัวเอง นะคะแผ่ความรักออกสู่จักรวาลนี่เป็นศาสตร์สากลนะคะปลดปล่อยเงื่อนไขความรักค่ะมีสามข้อนะคะสามข้อหลักๆหลักการการฝึกก็คือการทำสมาธิการจินตนาการด้านดีๆเป็นขั้นพื้นฐาน ขั้นเบื้องต้นการจินตนาการจะช่วยให้จิตเรานะช่วยให้จิตเรามันไม่วอกแวกออกไปที่อื่นให้จิตมันอยู่ นะคะอยู่ในจุดเดียวสภาพเดียวนะเช่นเรานั่งสมาธิเราจินตนาการเห็นแสงสีทองแสงสีขาวในกายเราในในในตาที่สามเรานะคะจุดตาที่สามศาสตร์ตะวันตกนะคะเวลาจะนะคะเชื่อมเข้าไปสู่จิตวิญญาณจิตเดิมแท้ก็มักจะใช้สมาธิบวกกับการจินตนาการแสงพุ่งเข้ามานะเป็นศาสตร์ของตะวันตกนะคะ รวมกับการร่วมกับการใช้ลมหายใจทำไมต้องใช้ลมหายใจเพื่อให้จิตมันผ่อนคลายค่ะนะคะจิตมันผ่อนคลายเนาะวันนี้ไลฟ์ยาวเลยเสียงดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้เนี่ยนะคะขอดูนิดนึงเสียงใช้ได้ไหมอ่าโอเคน่าจะได้อยู่นะคะมีคนมาคอมเมนต์นะคะอ่าน้องที่เป็นโค้ชนะคะฟังอาจารย์ปฏิบัติแล้วไปสอนต่อ เมื่อปีที่แล้วนะคะรู้สึกดีใจมากมีหลายท่านนะคะไปทำช่อง YouTube คนติดตามเป็นแสนเลยนะนะคะไปทำหนังสือเสียงก็เยอะค่ะแล้วก็ไปสอนต่อกันเยอะเลยนะคะมีหลายท่านเลยเมื่อปีที่แล้วนะคะสองปีก่อนนะคะสองปีที่เริ่มมาทำนะคะยิ่งสอนยิ่งเติบโตทางจิตวิญญาณเรายิ่งสอนกันเราจะเริ่มนะคะเขาเรียกว่าจิตมันพัฒนานะคะคำสอนหลวงพ่อพุธท่านได้ได้บอกไว้อยู่สี่ข้อ สี่ข้อนะคะจะทำให้จิตวิญญาณเราเติบโตไวหรือจิตเรามันพัฒนาไวสี่ข้อคือข้อแรกเลยฟังบ่อยๆข้อที่สองเจอประสบการณ์กับตัวเอง ประสบการณ์ทุกข์ก็ได้ประสบการณ์อะไรก็ได้ที่ทำให้เราเห็นเห็นสัจธรรม สองข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยคือการสอนค่ะ หลวงพ่อพุทธ นะคะพุทธทาสภิกขุค่ะท่านบอกว่าการสอน นี้ก็ทำให้จิตวิญญาณเราพัฒนาเช่นเดียวกันเพราะอะไรถ้าในแง่ของกฎพลังจักรวาลคือการให้คุณค่าโลกใบนี้ค่ะ ให้คุณค่าโลกใบนี้จิตวิญญาณมันจะโตขึ้นค่ะจิตวิญญาณมันจะโตขึ้นปัญญามันจะเกิดเห็นขึ้น ปัญญาเรามันจะเกิดเห็นเวลาขณะที่เราสอนซ้ำๆซ้ำๆเนี่ย นะคะเรากำลังเรียนรู้ซ้ำไปซ้ำมาค่ะมันถูกบันทึกไปที่จิตใต้สำนึกมันเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นชัดขึ้นเข้าใจมากขึ้นสิ่งหนึ่งคือตัวอาจารย์เองสอนเอามาพูดแชร์ประสบการณ์ปฏิบัติแล้วก็มาแชร์ปฏิบัติแล้วก็มาแชร์มันทำให้เรา เข้าใจมากขึ้น เติบโตมากขึ้น จิตวิญญาณมันจะโตขึ้น โตขึ้นค่ะ ไปทดลองดูนะคะ ทำช่อง YouTube นั่งสมาธิแล้วเอามาเล่า นั่งสมาธิเอามาสอนนะคะ อะไรที่เราเจอประสบการณ์เราเนี่ยแหละ เราสอนเท่าที่เรามีความรู้ค่ะ นะ หรือสอนคนที่ต่ำกว่าเรา หรือเขาไม่มีความรู้อะ สอนตั้งแต่คนที่นะคะ ระดับความรู้ไม่เกินเราจนต่ำกว่าเรานะคะ ต่ำกว่าเรา เพราะถ้าเกิดคนที่สูงกว่าเราเขาฟังเราได้ไหม เขาฟังได้ เพราะคนที่สูงกว่าเราเขาฟังเราได้ เขาเข้าใจค่ะ นะคะ คนที่สภาวะจิตเขาที่สูงกว่าเรา เขาฟังเราปุ๊บเขาก็รู้ค่ะ นะคะ เขา อ่า กลุ่มคนที่สูงไม่ต้องห่วงค่ะ เขาใจเขาวางเป็นอยู่แล้วนะคะ ก็จะวางใจเป็นอยู่แล้วค่ะ อ่ะ มาต่อนะคะ เดี๋ยวจะปิดท้ายแล้วเนาะ มาแชร์ประสบการณ์ตัวเองนะคะ แชร์ประสบการณ์เมื่อกี้นะคะ ความรักความเมตตาพื้นฐานคือนั่งสมาธิจินตนาการในศาสตร์ตะวันตก ใช้ความรู้สึกนะคะ ใช้ความรู้สึกจับความรักนะ ความรักนะคะ ส่งผ่านร่างกายเราค่ะ ความรักในเวลาเราแผ่เมตตาชาวพุทธเราเรียกว่าแผ่เมตตานะ การแผ่เมตตาไม่ไปไหนค่ะ อยู่ในกายเราหมดเลย อยู่ในตัวเรา อยู่ในจิตเราหมด ฉะนั้นเราทำบุญทุกประเภทคือเพื่อจิตเราหมดเลย สิ่งที่ได้เลยทันทีคือจิตเรา เวลาเราทำบุญนะ ทำทาน ทำอะไรก็แล้วแต่เรารับทันที แผ่เมตตาเราก็รับทันที มันจะเข้าไปซึมไปที่นะคะ ขันธ์ห้าเรา พลังงานในตัวเราค่ะ รับทันทีค่ะ เซลล์ต่างๆนะคะ มันกระตุ้นเซลล์หมดเลยนะคะ แผ่ความรักสู่จักรวาล เมื่อเราแผ่ผ่านร่างกายเรามันก็กระจายไปยังจักรวาลค่ะ คนรอบข้างได้รับทันที ลองไปสังเกตดูวันนี้ยิ้มแฉ่ม แผ่เมตตาให้สามี แผ่เมตตาให้ภรรยา แผ่เมตตาให้ลูก แผ่อะไรก็แล้วแต่ไปสังเกตเรา การแผ่เราไม่ใช่อะไรเลย ยิ้มด้วยความบริสุทธิ์ นี่คือการให้นะคะ จิตเราที่ไม่นะคะ ขุ่นมัว จิตเราที่ไม่อยู่ในคลื่นลบๆ จิตเราที่สงบนี่แหละคือแผ่เมตตา อาจารย์สอนคอร์สนะคะ และบอกให้ทุกคนแผ่เมตตา เอ๊ะ แผ่เมตตาอาจารย์คืออะไร มีคำถาม แผ่เมตตาคืออะไร อาจารย์สอนการแผ่เมตตาไม่เหมือนคนอื่นเลย คือความสงบค่ะ ความสงบอันบริสุทธิ์เรานี่แหละ พลังงานค่ะ นั่งแล้วส่งพลังงานความสงบแผ่เมตตาไปค่ะ มีนะคะ สอนในคอร์สนะคะ และอาจารย์บอกว่าแผ่เมตตาความรักไปนะ คนในคอร์สก็นะสงสัยนะคะ เราก็เสริมไปหน่อยนะคะ ส่งแผ่เมตตาความรักไปพร้อมแสงสว่าง อันนี้จะเริ่มเห็นภาพหน่อย พอบอกว่าแสงสว่างเห็นภาพหน่อย แสงสว่างคือความบริสุทธิ์ความใสสะอาดของเราค่ะ แผ่ไปทั่วร่างกายนะคะ พอบอกว่าให้จินตนาการไปด้วยกับ มันมีการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์เขาสอนเองนะคะ เขาวิจัยแล้วเราก็แค่ก๊อปเข้ามา และเราทำแล้วเราก็มีความสุขนี่ เราทำแล้วชีวิตดีนี่นะ เราก็ไปสอนเขานะคะ แผ่เมตตาด้วยแสงความบริสุทธิ์ไปทั่ว นะคะ ทั่วร่างกายเราทั่วบ้านเรา และความรักบริสุทธิ์ นะคะ กระจายไปทั่วท้องฟ้าโลกใบนี้จักรวาล ช่วงที่เราส่งอะ มันเหมือนเป็นพลังงานดึงดูดส่งออกไปเลยค่ะ เวลาเราส่งไปเนี่ย โห พลังงานมัน นะคะ มันกระจายออกไป ลองไปทำดูนะคะ ค่ะ สิ่งเนี้ยอาจารย์ก็มีสอนในคอร์สทุกคอร์สเลย เวลาทำเสร็จก็จะมีแบบแผ่เมตตากันนะ ส่งฝึกสอนให้ฝึกนะคะ ฝึกแผ่พลังงานค่ะ อ่ะ มาต่อค่ะ อยู่ในกฎของควอนตัมฟิสิกส์ นักวิทยาศาสตร์สอนนะคะ อ่ะ มาต่อค่ะ แผ่ความรักความเมตตาสู่พลังจักรวาล ปลดปล่อยเงื่อนไขในตัวเอง เวลาเราแผ่เมตตาแบบนี้ค่ะ จิตมันคลาคสังอะไรอยู่เนี่ย มันจะโล่งด้วยค่ะ มันเหมือนกับปลดปล่อยตัวเองด้วย มันจะรู้สึกโล่งนะคะ รู้สึกโล่งนะคะ และการแผ่เมตตาอยู่ในพรหมวิหารสี่ การฝึกจิตอย่างหนึ่งของพรหมวิหารสี่นะคะ พรหมวิหารสี่ก็ถือว่าเป็นการฝึกจิตอุบายการฝึกจิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ฝึกจิตแผ่เมตตาค่ะ นะ ความรักที่ไร้เงื่อนไขพลังงานสูงสุดในจักรวาลเป็นพลังงานเชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่งนะคะ ความรักระดับของจิตวิญญาณจิตเดิมแท้ธาตุรู้นะคะ และในเชิงของธรรมะไทยนะคะ อาจารย์มีเขียนอยู่ในหนังสืออีบุ๊กนะคะ ในไลฟ์นี้ก็ยังคงอยู่ในบทที่หกอยู่นะคะ ในบทที่หกจะมีละเอียดกว่านี้นะคะ แต่ที่เล่ามาเนี่ยโหนะคะ นอกเรื่องเยอะหน่อยนะคะ ถ้าอ่านก็อาจจะไม่นอกเรื่องนะคะ ความรักในระดับจิตวิญญาณ จิตเดิมแท้ธาตุรู้ธรรมะไทยนะคะ ในนี้ในนี้จะเขียนไว้ค่ะ ความรักมีหลากหลายระดับนะคะ ของการรับรู้ความเข้าใจ ความรับรู้นอก ความรักนอกๆ คือโลกโลกที่เขามีความรักกัน ส่วนใหญ่ความรัก นะคะ นอกๆ มันก็จะมีความรักแบบอัตตาตัวตน ถ้านะคะ ขยับมาหน่อยเริ่มเรียนรู้เราก็เริ่มปล่อยอัตตานะคะ ใครทิ้งเราไปเราก็เริ่มทำใจได้ เราก็ฝึกทำใจ แต่ก็ยังเป็นความรักแบบโลกโลกอยู่ พอเราขยับมาอีกหน่อยเราผ่านการพัฒนาจิตวิญญาณเป็นความรักอันบริสุทธิ์โดยการเข้าใจผ่านภายใน เข้าใจผ่านภายในหมายถึงอะไรจิตตัวนี้มันเกิดปัญญารู้ เขาเรียกว่ารับรู้เข้าใจแล้วไม่ยึดมั่น นี้เขาเรียกว่าระดับ ละเอียดระดับสูงค่ะนะคะ ฉะนั้นระดับของจิตวิญญาณเป็นความรักที่ลึกซึ้งนะคะ เป็นแนวธรรมะแบบไทยเหมือนกันในศาสตร์สากลนะคะ เป็นความรักนะคะ บริสุทธิ์ในระดับจักรวาลไม่มีอัตตาตนนะคะ ไม่ใช่ความไม่ใช่ความรู้สึกในเชิงเวทนานะ ในระดับของจักรวาลนะคะ ไม่ใช่ความรู้สึกในเชิงเวทนาหรืออารมณ์บวก อารมณ์ลบ อารมณ์รักแบบ อ่า กามหรือกิเลสตัณหาแบบฉบับ อ่า กิเลสตัณหานะคะ หรือความต้องการนั่นเองนะคะ อ่ะ เป็นพลังงานขับเคลื่อนนะคะ แบบโลกโลกที่เป็นการรักกันแบบนั้นนะคะ ระดับของจักรวาลคือความบริสุทธิ์ ถ้าเปรียบเทียบกับธรรมะไทยก็คือ ความรักของพระอรหันต์จิตเดิมแท้นั่นเองนะคะ ความรักระดับจิตวิญญาณ ความรักเป็นความรักที่ไม่ผูกติดกับรูปแบบนะคะ ของมนุษย์เช่นความรักแบบคู่รักครอบครัวนะคะ ความบริสุทธิ์ที่ไหลเวียนตามกฎธรรมชาตินะคะ นี่คืออธิบายนะคะ ความรักระดับจักรวาลที่สอนกันอยู่ในศาสตร์สากลนะคะ ทุกคนนะคะ ที่อาจารย์ เล่าอยู่เนี่ย ไลฟ์อยู่เนี่ย ไปค้นหาใน Google YouTube ก็ได้ มีสอนกันอยู่นะคะ เพราะมันเป็นเรื่องของพลังจักรวาลสอนกันเนี่ยนะคะ ในคนไทยเราก็สอนเยอะนะคะ ในหนังสือก็มีเยอะเลยนะคะ ที่เขียนไว้นะคะ ก็มีหลากหลายหนังสือหลากหลายเล่มนะคะ ที่เขาเขียนเกี่ยวกับพลังจักรวาล ในทั้งของตะวันตกยุโรปนะคะ ที่เขาศึกษาเรื่องพลังจักรวาลนะคะ ในศาสตร์ของควอนตัมฟิสิกส์กับพลังจักรวาลนะคะ ลักษณะความรักระดับของจิตวิญญาณเป็นความรักที่ไม่แบ่งแยก เป็นความรักลักษณะของความตื่นรู้ค่ะ นี่คือภาษาจักรวาลนะคะ ไม่ใช่ธรรมะไทยเนาะ ระดับของการหนึ่งไม่แบ่งแยก ไม่มีศาสนา เพราะมันเป็นความรักไม่มีเพศ ไม่มีชาย ไม่มีหญิงนะคะ และนะคะ ไม่มีศาสนาค่ะนะคะ ข้างในเนี่ยมันไม่มีศาสนาพุทธคริสต์ ไม่แบ่งแยกเลย เป็นความรักอันบริสุทธิ์ ไม่มีเพศ ชายหญิงนะคะ นะคะ ชายหญิงพระชีไม่มีค่ะ ไม่มีเพศ